เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เพชรเอก เฮ้ย
โอ้โหแดดร้อนจัง เมื่อวานแดดหนักกว่าเมื่อวานนี้นะ เฮ้ยที่เอาหมวกมา
วันนี้พาน้องลูกมาเดิน เอ้ย มาทั้งเดินทั้งวิ่งที่สวนสุขภาพ โอเคไหมพลเอกครับเพชรเอกครับ
พ่อปลามาดูปลา
เบาๆกว่านี้ ไหนลูก
นี่ปลาตัวเล็กๆนี่มันติดอยู่
ไหน
นี่ปลาตัวเล็กๆนี่
ทำไมครับ
เห็น ก็เลยพา
อ๋อไปเหมือนที่สวนเราไหม ไป
ไหน
<laughs> ไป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 
ไหนปลาเล็กอ่ะ
มันหนีไปแล้วไปไปเดินตามพี่พลเอกไปครับเร็ว
มันตัวเหรอ
ครับครับครับไป
พ่ออยากเล่นสไลเดอร์ค่ะไม่อยากวิ่งแล้ว
ไม่ได้ เปียะ พลเอกงั้นกลับบ้านไปพอดีแหละเดินไปที่นั่นเราเลย
ไม่เอา เพราะคนเนี่ยก็อยากเล่น
ใส่แมสถ้าจะเล่นให้ใส่แมสบอกน้องด้วย
ใช่เลยคะใส่แมสถ้าจะเล่นไม่ใส่แมส
ถ้าใครถอดแมสพ่อไม่ให้เล่น มันน้ำไหมน่ะมันเล่นได้ที่ไหนล่ะลูก อ่ะท่านี้ก่อนครับ